อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ นักเรียนชั้นม สอง ทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครูโสระยาอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งในคาบนี้นะคะก็ยังคงอยู่ในเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะคะสำหรับคาบที่แล้วนะคะครูได้สอนเรื่องระบบสืบพันธุ์ของเพศชายไป นักเรียนอย่าลืมทบทวนนะคะสำหรับคาบนี้นะคะครูก็จะสอนในเรื่องของระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงค่ะ ระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงจะประกอบไปด้วยโครงสร้างใดบ้างนั้น ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ ระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงนะคะ จะประกอบไปด้วยโครงสร้างที่สำคัญเลยนะคะ นั่นก็คือ รังไข่ ท่อน้ำไข่ มดลูก ปากมดลูก และก็ช่องคลอดค่ะ แต่ละทรงแต่ละโครงสร้างมีความสำคัญอย่างไรบ้าง ไปเรียนรู้กันเลยนะคะ โครงสร้างแรกนะคะ นั่นก็คือรังไข่นะคะ รังไข่เป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันสองข้างนะคะ อยู่ในช่องท้องน้อยนั่นเองค่ะ จะยึดติดอยู่กับมดลูกนะคะ โดยเอ็นส่วนนอกนะคะ จะยึดติดกับลำตัว รังไข่นะคะ จะทำหน้าที่สองอย่างเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการผลิตไข่ ภายในรังไข่จะผลิตไข่ได้ประมาณ สี่ร้อย ใบเลยทีเดียวนะคะไข่ใบที่สุกเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะหลุดออกมาจากรังไข่ เราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าการตกไข่ค่ะ โดยปกตินะคะ ไข่จะสุกเดือนละหนึ่งใบนะคะ จากรังไข่แต่ละข้างจะสลับกันทุกเดือนนั่นเองค่ะ หน้าที่ที่สำคัญข้อที่สองนะคะ ก็คือการสร้างฮอร์โมนเพศหญิงค่ะ ซึ่งมีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะคะ แต่ที่สำคัญเลยก็คือ หนึ่งนะคะ ก็คืออิสโตรเจนค่ะ อิสโตรเจนจะทำหน้าที่เกี่ยวกับมดลูกนะคะ ช่องคลอด ต่อมน้ำนม ควบคุมการเกิดลักษณะต่างๆของเพศหญิงนะคะ ส่วนที่สองก็คือโปรเจสเตอโรนค่ะ เป็นฮอร์โมนที่ทำงานร่วมกับอิสโตรเจนนะคะ ในการควบคุมเกี่ยวกับการเจริญของมดลูก การเปลี่ยนแปลงเยื่อบุมดลูกนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมรับไข่ที่ผสมแล้วนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นท่อนำไข่นะคะ หรือที่เรียกว่าปีกมดลูกนะคะ จะเป็นทางเชื่อมต่อระหว่างรังไข่ทั้งสองข้างกับมดลูกนะคะ ซึ่งท่อนำไข่จะทำหน้าที่เป็นทางผ่านของไข่ที่ออกจากรังไข่เข้าสู่มดลูกนะคะ โดยปลายข้างหนึ่งนะคะ จะเปิดอยู่ใกล้กับรังไข่เราจะเรียกว่าปากแตค่ะ ซึ่งปากแตนี้นะคะ ก็จะบุด้วยเซลล์ขนสั้นๆนะคะ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการพัดโบกไข่ที่ตกมาจากรังไข่ให้เข้าสู่ท่อนำไข่นั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นช่องคลอดนะคะ ช่องคลอดจะอยู่ระหว่างทวารหนักกับปากท่อปัสสาวะนะคะ ผนังด้านในนะคะจะมีเยื่อเมือกบุอยู่นะคะ สามารถที่จะยืดหดได้ดีนะคะ ที่ปากช่องคลอดก็จะมีกล้ามเนื้อหูรูดนะคะ สามารถบังคับได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นมดลูกนะคะ มดลูกก็จะมีขนาด สอง นิ้วนะคะ ยาวประมาณ สาม นิ้ว หนาประมาณ หนึ่ง นิ้วนะคะ จะอยู่ในช่องท้องน้อยนะคะ ผนังก็สามารถยืดหดได้มากเป็นพิเศษนะคะ และสามารถขยายตัวได้บ้างในเวลาที่ตั้งครรภ์นะคะ แต่ถ้าหากมดลูกไม่ได้รับการฝังตัวนะคะ เยื่อบุผนังมดลูกก็จะสลายกลายมาเป็นประจำเดือนนั่นเองค่ะ และนักเรียนรู้ไหมคะว่าประจำเดือนคืออะไร มีกลไกการเกิดอย่างไร ไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ รอบเดือนนะคะ หรือประจำเดือนเนี่ยเกิดขึ้นภายใต้การควบคุมของระบบต่อมไร้ท่อนะคะ โดยในแต่ละรอบเดือนจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบแปด วันด้วยกันค่ะ ประจำเดือนนะคะก็คือเลือดหรือที่เรียกว่าเนื้อเยื่อต่างๆที่หลุดออกมาจากเยื่อบุโพรงมดลูก หรือเยื่อบุมดลูกนะคะ โดยเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนเพศหญิง โดยสัมพันธ์กับการตกไข่นะคะ ซึ่งการหลุดลอกของเยื่อบุโพรงมดลูกนะคะ จะเกิดขึ้นประมาณเดือนละครั้ง ภาวะที่เกิดขึ้นนี้จึงถูกถูกเรียกว่าประจำเดือนค่ะ โครงสร้างที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่ก่อให้เกิดประจำเดือนเลยนะคะ อันแรกเลยก็คือรังไข่ค่ะ ปกติไข่ที่สุกนะคะ ก็จะออกจากรังไข่เข้าสู่ท่อนำไข่ในช่วงกึ่งกลางของรอบเดือนนะคะ ถ้านับวันแรกที่มีประจำเดือนนะคะ เป็นวันที่หนึ่ง การตกไข่ก็จะเกิดขึ้นประมาณวันที่เท่าไหร่คะ สิบสามถึงสิบห้า นะคะ จะตกมาประมาณครั้งละหนึ่งฟองต่อรอบเดือนเท่านั้นค่ะ องค์ประกอบที่สองก็คือผนังมดลูกค่ะ ผนังมดลูกนะคะ จะอยู่คู่กับคอร์ปัสลูเตียมนะคะ โดยในช่วงต้นของรอบเดือนนะคะ จะบาง แล้วจะค่อยๆหนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตอนที่มีการตกไข่ค่ะ หากไม่มีการฝังตัวของตัวอ่อนนะคะ ผนังมดลูกก็จะสลายกลายมาเป็นประจำเดือนนั่นเองค่ะ ส่วนที่สามนะคะ ก็คือระดับฮอร์โมนค่ะ ระดับฮอร์โมนนะคะ มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือในแต่ละช่วงเวลาอย่างเช่น ช่วงของการ ก่อนการตกไข่ ขณะตกไข่ และหลังตกไข่นะคะ ก็จะมีฮอร์โมนเกี่ยวข้องนะคะ ได้แก่ เอฟ เอส เอช นะคะ แอล เอช เอสโตรเจน และโปรเจสเตอโรนค่ะ จากกราฟนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าในช่วงก่อนการตกไข่นะคะ ฮอร์โมนที่เพิ่มสูงขึ้นเลยนะคะ นั่นก็คือฮอร์โมนอะไรคะ แอล เอช นั่นเองค่ะ และหลังจากการตกไข่มาแล้วนะคะ แอล เอช ก็จะ เริ่มลดน้อยลงนั่นเองค่ะ มาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วงจรการเกิดประจำเดือนนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ นั่นก็คือการตกไข่ค่ะ ก็คือเมื่อมีการตกไข่นะคะ ผนังมดลูกก็จะเริ่มหนาขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อสอง หลังจากไข่ตกไปแล้วนะคะ ประมาณ ห้า วัน ผนังมดลูกจะยิ่งทวีคูณจะทวีคูณความหนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ ข้อที่สาม ระหว่างช่วงมีประจำเดือนนะคะ ผนังมดลูกก็จะเกิดการสลายหลุดลอกออกมานั่นเองนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ หลังจากหมดประจำเดือนแล้วนะคะ ผนังมดลูกนะคะ ก็จะบางลงเข้าสู่สภาวะปกติค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนชมวิดีโอนะคะ ในเรื่องของการตกไข่และการมีประจำเดือนค่ะ
ฮอร์โมนกับระบบสืบพันธุ์เพศหญิง เมื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ ในแต่ละเดือน เพศหญิงจะมีการตกไข่ และการเปลี่ยนแปลงของเยื่อบุมดลูก เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการตั้งครรภ์ ถ้าไม่มีการตั้งครรภ์จะมีประจำเดือน ซึ่งรอบประจำเดือนจะเกิดทุก ยี่สิบแปด วันโดยประมาณ การเปลี่ยนแปลงนี้ควบคุมโดยฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าและจากรังไข่ โดยไฮโปทาลามัสจะหลั่ง จี เอ็น อาร์ เอช ไปกระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนหน้าให้หลั่ง เอฟ เอส เอช และ แอล เอช จากนั้น เอฟ เอส เอช และ แอล เอช จะลำเลียงผ่านระบบหมุนเวียนเลือด และไปออกฤทธิ์ที่รังไข่ ทำให้รังไข่สร้างอีสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน ในวันแรกของรอบประจำเดือน ซึ่งเป็นวันแรกที่มีประจำเดือน เอฟ เอส เอช จะไปกระตุ้นฟอลลิเคิลจำนวนหนึ่งในรังไข่ให้ค่อยๆเจริญ ซึ่งภายในฟอลลิเคิลมีโอโอไซต์ระยะแรก ฟอลลิเคิลจะสร้างอีสโตรเจน แล้วลำเลียงไปตามระบบหมุนเวียนเลือด ไปกระตุ้นเอนโดเมเทรียมของมดลูกให้แบ่งเซลล์และหนาขึ้น ทั้งนี้จะมีเพียงหนึ่งฟอลลิเคิลเท่านั้นที่จะเจริญเต็มที่ เมื่ออีสโตรเจนมีปริมาณสูง จะไปกระตุ้นให้มีการหลั่ง จี เอ็น อาร์ เอช ทำให้ต่อมใต้สมองส่วนหน้าหลั่ง แอล เอช เพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก ในช่วงวันแรกถึงก่อนวันที่ สิบสี่ ของรอบประจำเดือน จะมีการเปลี่ยนแปลงระดับของฮอร์โมนต่างๆ ดังนี้ ในช่วงวันที่ สิบสี่ ของรอบประจำเดือน แอล เอช ที่สูงขึ้นนี้จะกระตุ้นผนังของฟอลลิเคิลให้แตกออก พร้อมกับปล่อยโอโอไซต์ระยะที่สองออกจากรังไข่ เรียกว่าการตกไข่ จากนั้นโอโอไซต์ระยะที่สองจะเข้าสู่ปากแตร และเคลื่อนไปตามท่อนำไข่ ในขณะเดียวกัน ฟอลลิเคิลที่ไข่ตกไปแล้ว จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นคอร์ปัสลูเทียม ซึ่งสร้างโปรเจสเตอโรนและอีสโตรเจน ฮอร์โมนทั้งสองจะทำงานร่วมกัน กระตุ้นให้เอนโดเมเทรียมหนามากขึ้น และมีหลอดเลือดฝอยมากขึ้น พร้อมรับการฝังตัวของเอมบริโอ ระดับของฮอร์โมนต่างๆ จะมีการเปลี่ยนแปลงดังนี้ ถ้ามีการปฏิสนธิระหว่างสเปิร์มและเซลล์ไข่ จะเกิดเป็นไซโกต ซึ่งจะเจริญไปเป็นเอมบริโอ แล้วเคลื่อนที่ไปฝังตัวที่เอนโดเมเทรียม ในระหว่างการตั้งครรภ์ รกจะหลั่ง เอช ซี จี ไปกระตุ้นคอร์ปัสลูเทียม ให้ยังคงหลั่งโปรเจสเตอโรนต่อไปอีกระยะหนึ่ง หลังจากนั้นรกจะทำหน้าที่สร้างโปรเจสเตอโรนแทน ถ้าไม่มีการปฏิสนธิ คอร์ปัสลูเทียมจะค่อยๆสลายไป ส่งผลให้ระดับของโปรเจสเตอโรนและอีสโตรเจนลดลง เอนโดเมเทรียมจึงสลาย หลุดลอก และถูกขับออกทางช่องคลอด เรียกว่าประจำเดือน นอกจากนี้ การลดลงของโปรเจสเตอโรนส่งผลให้มีการหลั่ง จี เอ็น อาร์ เอช ซึ่งจะไปกระตุ้นให้มีการหลั่ง เอฟ เอส เอช และ แอล เอช ฮอร์โมนทั้งสองนี้จะกระตุ้นให้ฟอลลิเคิลชุดใหม่เจริญ เกิดเป็นรอบประจำเดือนรอบใหม่ จะเห็นได้ว่าในแต่ละรอบประจำเดือน ปริมาณฮอร์โมนต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงไป จะมีผลต่อการเจริญของฟอลลิเคิลในรังไข่ และการเปลี่ยนแปลงของผนังมดลูก การทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนที่สัมพันธ์กับระบบสืบพันธุ์เพศหญิงนี้ จะช่วยให้ผู้หญิงเข้าใจสภาพร่างกาย และสามารถวางแผนการดำเนินชีวิตได้
สำหรับคาบนี้นะคะ ครูก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนบ่อยๆด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ